ครับ
เราบริจาคเลือดจะบาปหรือไม่
เราบริจาคเลือด
อืม
ถ้าเราบริจาคไม่ได้เราก็รับไม่ได้
เออ เออเอาใหม่เอาใหม่
มันสองขาไงอาจารย์อามัด
มุสลิมจะบริจาคเลือดได้ไหมอาจารย์ตอบว่าไง
ถ้าเราบริจาคไม่ได้เราก็รับไม่ได้
รับไม่ได้ได้ไงเวลาเราแย่มาเราก็ต้องขอบริจาคเลือดอ่ะใช่ไหม
ก็ไม่เห็นถามทันทีเลือดมุสลิมเปล่าที่เอามาให้เนี่ย
เออเออ
เลือดกาเฟรเปล่า
เออ
เวลาเราแย่นะเราไม่เลือกเลยแต่เวลาเขาแย่เนี่ยเออมามามา
อืม เออเออใช่ใช่ใช่อืม
เนี่ยอย่างเงี้ย คือเรื่องของการบริจาคเลือดบางคนบอก
เลือดเป็นนยิสนะ
ใช่ก็ไปคิดอย่างนั้นว่าเลือดมันเป็นอายิถามว่าเอาไปทำอะไรเอาไปกินไง
อืม
อ้าว
เอาเลือดไปกินก็นู่นดิพวกอืม
หรือเอาไปทาเสื้อเอาไปทาอะไรเปล่า
เปล่าเปล่าเปล่า
แล้ว เลือดเนี่ยเขาก็เอาไปช่วยผู้ป่วยที่ที่ขาดแคลนหรือคนเป็นโรคเลือด
อืม ครับ อืม
อ่าก็จะเอาไปช่วยหรือคนที่ประสบอุบัติเหตุที่ที่เลือดมันสูญเสียไปเยอะ
อืม ครับ
นะหรืออะไรยังไงก็เอาไปช่วยชีวิตของบรรดาผู้ป่วย
ครับ
คือ เราเนี่ยที่เป็นมุสลิมเราก็สามารถที่จะรับเลือด
ครับ
ของคนที่ไม่ใช่มุสลิมได้และเราเป็นมุสลิมเนี่ยเราบริจาคเลือดเพื่อให้ความช่วยเหลือ เพื่อบำบัดรักษานะกับชีวิตของคนที่ไม่ได้เป็นมุสลิมก็ได้อันนี้มันทางด้านมนุษยธรรม
ครับ อืม
ไม่ผิดต่อหลักการของศาสนา
เลือดนี่เป็นนยิส
อ่าเป็น
ที่ตามที่อาจารย์ว่าเนี่ย
ครับ
แล้วเลือดที่เขาขายตามตลาดอย่างเงี้ยได้ไหมอาจารย์ไหนๆมันเหลืออีกไม่กี่นาทีแล้ว
เลือดเขาขายตามตลาดนั่นแหละมันเป็นเลือดที่อิสลามห้าม
แล้ว แล้วที่มุสลิมไม่ได้ขายแต่แจกอ่ะ
ดามินมัสมัสฟูฮะ ที่เวลาเวลาอย่างไรเวลาเชือดเนี่ยเลือดพุ่งปี๊ดไม่ใช่เลือดที่ซึมอยู่ในเนื้อนะ
เออ อืม
เลือดที่พุ่งอย่างเงี้ย
เออเออ
ออกอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเลือดอย่างเงี้ยฮาราม
ครับ อ
แต่นี้มุสลิมเราก็มีแผนเอ๊ะมันของฮารามเนี่ยเราซื้อเราขายไม่ได้ก็เลยเขาหาทางออกเขาบอกว่าเขาไม่ได้ซื้อเขาไม่ได้ขายเขารับจ้างรองเลือด
ืม อืม อืม
เนี่ยหาทางเลี่ยงฮุกกลมของอัลลอฮ์
อืม
รับจ้างรองเลือดไม่ได้นะ
อืม
ที่จะไปให้เขาเอาไปไปแจก
ทีนี้
แจกไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายไม่ได้คือเรามีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องอย่างนี้ไม่ได้ฮาราม
อืม ครับ
ฮารามตอนนี้เวลาที่เลือดมาเนี่ยเขาก็จะใส่เกลือหรือจะใส่อะไรนะน้ำน้ำยาของเขาเนี่ยเพื่อให้เลือดมันจับตัวเป็นก้อน
อืม ใช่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 
อ่าแล้วก็เอาไปใส่
เป็นลิ่มเลือดเลยแหละอ่า
เอาไปใส่ไอ้แหนมไอ้ยำหรือไอ้แกงต้มอะไรต่ออะไร
แกงแกงก็ได้แกงอ่าแกงเขาก็ใส่เหมือนกันครับ
ไม่ได้ อืม
ก็แหมเวลาพูดถึงเรื่องเลือดแล้วนะอาจารย์แต่ว่าเลือดนี่เป็นนยิสนะอาจารย์
ครับ
แล้วสมมติว่าเลือดมาติดร่างกายเราเนี่ยไปละหมาดซองไหมเห็นคนที่อียิปต์เนี่ย
คือเดี๋ยวก่อน เลือดมันเป็นนายิสแต่มันอยู่ที่ไหน
มันอยู่ที่ตามเสื้อผ้า
ในในตัวในตัวอาจารย์นมัดมีเลือดไหม
มี
อาจารย์นมัดนายิส เนี่ยโดนอย่างเงี้ยต้องไปต้องไปล้างไปต้องไปล้างไหม
อืม
โดนอย่างเงี้ย
อ่าไม่ต้อง
ทำไมอ่ะ
เพราะไม่ได้โดนเลือด
อ๋อเลือดอยู่ในตัว
อยู่ในตัว
อ๋อเพราะงั้นถามว่ามันเป็นนายิสแต่มันอยู่ที่ไหน
อ่
คือถ้ามันอยู่ในตัวเนี่ยก็มันอยู่ในที่ของมันเนี่ยไม่เป็นไรแต่ถ้ามันออกมาเนี่ย จะจะไปจะไปกินแต่ว่าถ้าสมมติว่าฟันเราเป็นรูแล้วมีเลือดมันซึมนะแล้วมันก็ผสมไปกับน้ำลายอย่างเงี้ยไม่เป็นไร
อืม
คือไม่ได้เจตนาเอาเลือดมาเทแล้วก็ดื่มอึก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 
อ๋ออย่างนั้นมันซึมตามไรฟันอะไรเงี้ยนะ
เออ อ่า ก็ต้องดูด้วยว่ามันอยู่ที่ไหน